เธอจัดการมาหมดเลย ถ้าให้ฉันเป็นคนจบจะโอเคเหรอ ครับ เป็นของขวัญที่ผมเตรียมไว้ให้ลุงเลย แบบนี้ตายแง รีบๆตีเข้าเซ่เจ้าพวกมนุษย์ ถ้า ถ้างั้น
แจ้งเตือนคุณเอาชนะราชินีแมงมุมอาลาโอเน่ แจ้งเตือนคุณได้รับแกนกลางของอาลาโอเน่ แจ้งเตือนคุณได้รับเลือดของอาลาโอเน่ แจ้งเตือนคุณได้รับ Awakening Bead
เจ๋ง ว้าฮ่าฮ่าฮ่ารู้สึกดีเป็นบ้า
แจ้งเตือนคุณได้รับ หนึ่งแสนทอง แจ้งเตือนคุณเลเวล เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว
โอ้ รางวัลสุดยอดไปเลยแฮะ เจ้านายงั่ง สุดยอดเลยเนาะ ไม่ใช่แค่ได้ไอเทมจากการฆ่าอาราโอเน่ แต่ยังได้เทคนิคการใช้มานาของลูกศรวิญญาณอาฆาตอีก แถมยังได้เทคนิคพิเศษอย่างการสร้างโดมโรคระบาดอีก การเก็บเกี่ยวครั้งนี้ถือว่าคุ้มมากจริงๆ เยี่ยมเลยคุณลุง ว้าฮ่าฮ่าฮ่าส่วนใหญ่ก็ฝีมือเธอทั้งนั้น โอ้ ใช่สิ มีอะไรแบบนี้มาในช่องเก็บของของฉันด้วย น่ะ นั่นมัน
Bloodstone ประเภทส่วนผสม rank ฮีโร่
Bloodstone เป็นอัญมณีที่พบได้ใน monster มีชื่อหรือ rank ที่สูงกว่า และเป็น Mana Stone ที่บรรจุความสามารถและลักษณะเฉพาะของบอส ต่างจากวัสดุเทียมที่นักเล่นแร่แปรธาตุสร้างขึ้น มันหายากเพราะถูกสร้างขึ้นในร่างของสิ่งมีชีวิตที่มีความฉลาด เพราะแบบนี้แม้แต่ก่อนฉันย้อนเวลากลับมา มันก็ยังเป็นสิ่งที่แพงมากๆ และฉันเองก็ยังสนุกกับมันอีกด้วย ผมคิดว่าถ้าคุณเอาอันนี้ไปให้กิลด์นักผจญภัย คุณน่าจะได้ free pass ไป Gold หรือ tier อื่นเลย อืม ถ้าขายมันก็จะได้เงินเยอะมาก แต่การได้ใบรับรองนักผจญภัยฟรีจะมีประโยชน์มากกว่า ถ้าพูดแบบนั้น ฉันก็รู้แล้วล่ะ ว่าจะต้องทำยังไงกับมัน แต่ว่านะ ใช้เวลาเคลียร์นานกว่าที่คิดอีก ทำยังไงกันดีครับ เพื่อนของคุณลุงก็รออยู่ด้วยนี่ครับ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าทำไมต้องไปเป็นห่วงอะไรเรื่องนั้นด้วยเล่า ชายแก่พวกนั้นมันอยู่กันเองได้อยู่แล้วนะ <laughs> เฮ้อสู้กับบอสสนุกจนลืมเวลาไปเลย ต้องขอบคุณเขาที่แนะนำกันเป็นอย่างดี อืม ด้วยความสามารถของเขาแล้ว หลานชาย เธอคิดยังไง ถ้าจะเล่นกันกับฉันอีกหน่อยนะ อะไรนะครับ หมายความว่ายังไง ฉันกำลังชวนนายเข้าแคนฉันน่ะ ถึงจะยังไม่ได้สร้างก็เถอะนะ อาณาเขตของฟาร์มา
แล้วมาอีกนะครับ
หืม ชุดนี้โอเคเลยนี่
เจ้านายงั่งซื้อชุดใหม่เหรอ
ใช่แล้ว พอชุดฉันพอสู้เสร็จก็เละไม่เป็นท่าเลย แต่ก็สนุกดีอะนะ แน่นอนว่าเหตุผลที่สำคัญคือ ขอบคุณครับคุณลุง ไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธข้อเสนอของลุงสักหน่อย เพราะฉันอยากจะเริ่มแบบนั้น ถ้าไม่งั้นฉันคงเสียดายทุกอย่างที่เขาให้มาแน่ เอ๊ะ ว่าไงนะครับคุณลุง
ฉันจะเอาพวกนี้ไปทำอะไรล่ะ เอาไปให้หมดเลย
แต่ผมไม่มีอะไรให้ลุงคืนเลยนะครับ
นี่หลานชาย ฉันดูเหมือนคนที่อยากได้ของพวกนี้นักหรือไง แต่ถ้านายยังยืนกรานแบบนั้น งั้นฉันขอรับเป็นกองทุนกิจกรรมพันธมิตรเลือดคราวหน้าแล้วกัน
แต่ว่ายังไงฉันก็รับมาเฉยๆไม่ได้ ฉันควรจะซื้อของขวัญให้เขาทีหลัง หืม ใกล้ถึงแล้วนี่นา
จะเดินอีกนานแค่ไหนเนี่ย เจ้านายงั่ง
เราใกล้ถึงแล้ว
จะเจ้านายงั่ง ดูข้างหน้า ฮะ หอคอยเต็มไปหมดเลย
ถึงสักที ถนนหอคอยเวทมนต์เรียกว่าหอคอยงาช้างแห่งความจริง เป็นสถานที่ที่คุณสามารถค้นหาสิ่งของหายากมากมายที่คุณไม่สามารถหาได้ แม้แต่ที่ศูนย์การค้าก็ตาม หอคอยเวทมนต์แห่งปัญญา การวิจัยเชิงลึกและการเพิ่มประสิทธิภาพของมานา หอคอยเวทมนต์แห่งมิติ ค้นคว้านักผจญภัยจากโลกอื่นและพัฒนาทฤษฎีโลกหลายมิติและโลกคู่ขนาน และหอคอยเวทมนต์แห่งคุณลักษณะ วิจัยความเข้าใจที่สมบูรณ์ของมอนสเตอร์และทฤษฎีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับลำดับวงศ์ตระกูลวิวัฒนาการ มีหอคอยอยู่เยอะมาก แต่มีแค่ที่เดียวเท่านั้นที่ฉันต้องการจะไป
ว้าวว้าวว้าวเจ้านายงั่ง นั่นหอคอยอะไรอ่ะ
หืม
ทำไมเป็นทองหมดเลย อาตาฉัน
เหมือนที่เคยได้ยินมาเลย หอคอยที่ส่องสว่างจนตาแทบบอด มันถูกเรียกว่าหอคอยเวทมนต์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุ และเป็นคลังทองของสิ่งที่เหมือนจะเป็นสมบัติทั้งหมดในโลก ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลา มันเคยถูกเรียกว่าหอคอยทองคำ ซึ่งมีเพียงผีหน้าเงินเท่านั้นที่หมกมุ่นอยู่กับการเล่นแร่แปรธาตุและการแปลงร่างรวมตัวกัน แถมยังมีข่าวลืออีกด้วยว่าถ้าหลุดเข้าไปแล้วก็กระเป๋าแบนแน่ มันคือที่ที่ฉันตามหา ยินดีต้อนรับครับ นักผจญภัยจากโลกอื่นที่กำลังค้นหาความจริง อาเวน นักเล่นแร่แปรธาตุช่วงทดลองงานของหอคอยเวทมนต์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุ หืม นักเล่นแร่แปรธาตุช่วงทดลองงาน แต่เขาแต่งตัวหรูหรามากเลยนะ ต้องการมาทำอะไรที่หอคอยของเราเหรอครับ ฉันอยากเจอท่านเลโนส ท่านเลโนส หรือคุณจะหมายถึง ใช่ นั่นแหละ ฉันอยากเจอท่านเลโนสที่รู้กันว่ามือทองน่ะ โอ้ งั้นเหรอครับ การแสดงท่าทางลำบากใจนั่น เล่นได้ดีกว่าพวกตัวประกอบส่วนใหญ่ซะอีก ขอโทษนะครับ แต่ช่วงนี้ท่านเลโนสค่อนข้างยุ่ง เพราะงั้นแขกทั่วไปคงเจอท่านยากหน่อยนะครับ <laughs> รอยยิ้มธุรกิจนั่น เขาไม่ใช่คนที่พวกขอทานแบบแกจะเจอได้ คงคิดแบบนั้นอยู่สินะ เลโนสมือทอง เป็นตัวละครหลักที่ดูแลหอคอยเวทมนต์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุ ดังนั้นหากไม่ใช่ วี ไอ พี ก็จะไม่สามารถพบเขาได้ แต่ถ้าคุณอยากเจอท่านเลโนส คุณต้องจ่ายเงินมัดจำแยกต่างหาก และทำการจอง ไม่ แต่ฉันเป็นใคร เท่านี้พอไหม พอใช้เงินแล้ว คนพวกนี้ก็เหมือนกันหมด ท่านครับ ผมขอโทษ แต่หอคอยของเราไม่รับการร้องขอและการล็อบบี้ แกลองเปิดดูสิ ครับ ครับ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกัน จ่ายก้อนใหญ่ จะจ่ายก้อนใหญ่หนึ่งล้านทอง ดีที่เข้าใจ ถ้านายอยากได้หนึ่งล้านทองนี่ พาฉันไปเจอท่านเลโนสเดี๋ยวนี้
กรุณาจับให้มั่นเรากำลังขึ้นไปชั้นบน
มะ มันขยับ
อันตรายนะ อยู่เฉยๆด้วยเจ้าก้อน
สุดยอดเลย จะสร้างอะไรก็ได้ที่นี่เหรอเจ้านายงั่ง
ใช่แล้ว ส่วนสำคัญเลยล่ะ ฉันจะสร้างมันที่นี่ได้ แค่เห็นหินลอยได้หนึ่งร้อยก้อนนั้น ฉันก็รู้เลยว่าวิศวกรรมเวทมนต์ของที่นี่อยู่ในระดับขั้นสูง หินพวกนั้นถูกสร้างขึ้นโดยการฝังหินมานาคุณภาพสูงไว้ที่ด้านล่าง หินลอยแค่ก้อนเดียวก็มีมูลค่ามหาศาลแล้วทางดาราศาสตร์ ถึงแล้วล่ะ ละเราอยู่ที่ไหนน่ะ เจ้านายงั่ง ไม่แน่ใจ เราอยู่ เอ๊ะ สวัสดีครับ คุณคือ ท่านเลโนส
อืม ใบหน้าเจ้าเต็มไปด้วยความกังวล เจ้าผู้แสวงบุญที่ค้นหาความจริง
อะไรนะ ฮะ ไอความรู้สึก เหมือนหมอดูชวนเข้าลัทธินี่มันอะไร
ไม่ต้องห่วง ฉันจะเป็นฝ่ายบอกทางให้กับเจ้าที่หลงทางเอง ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันมาสเตอร์แห่งหอคอยเวทมนต์นี้ มือทองคำที่เป็นตัวแทนอาณาเขตของฟาร์มา นามว่าเลโนส ว่าแต่ลมอะไรหอบเจ้ามาที่นี่ล่ะ
ผมอยากจะขอความเห็นจากนักเล่นแร่ชื่อดัง เลยต้องมาหาท่านอย่างเลี่ยงไม่ได้ท่านเลโนส
อืม มาหา
ครับ ได้หรือเปล่า
แน่นอน ได้ข่าวว่าเจ้าให้เงินทุนวิจัยเรามาด้วยนี่
ไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกครับ ถือเป็นมารยาท แน่นอนว่าต้องรู้ เพราะตอนแรกมันคงมีราคาประมาณสิบล้าน หมายความว่าฉันต้องใช้เงินให้คุ้ม นอกจากใช้เงินกับครอบครัวหรือเพื่อน ฉันก็แทบไม่แตะต้องมันเลย นั่นคือความเชื่อของฉัน
ไอ้หนู
ครับ เรียกผมเหรอครับ ท่านเลโนส
ทำไมเปิดตาแบบนั้น ฉันรู้สึกได้ เจ้าต่างออกไปจากนักผจญภัยคนอื่น
ครับ หมายความว่า
แม้แต่ท่าทางสบายๆต่อหน้าฉัน
ชายคนนี้ไม่ธรรมดา แม้แต่เสี้ยววิก็จับสังเกตได้ โอ้ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ พอเห็นท่านก็ซ่อนความตื่นเต้นไว้ไม่ไหว เพราะท่านดังมากจริงๆ แต่คงโง่แน่ ถ้าเผยไต๋ออกไป
หืม งั้นเหรอ เขามีสายตาแปลกๆ บางทีฉันอาจจะใช้พลังจิตมากเกินไปตอนคุยกับ วี ไอ พี เมื่อวานนี้ งั้นมาเข้าเรื่องกันดีกว่า เจ้าต้องการอะไร
ก็ไม่ใช่อะไรที่ทำได้ง่ายๆ
แล้วไหล จะบอกว่ามันทำยากงั้นเหรอ ไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร
ท่านคือมือทองคำที่ทำทุกอย่างได้ ตำนานนักเล่นแร่แปรธาตุที่ยังมีลมหายใจ ท่านเลโนส
ใช่แล้ว รู้ดีนี่ แล้วยังคิดว่าฉันจะทำของที่เจ้ากำลังจะบอกให้ไม่ได้อีกงั้นเหรอ
ถ้าเป็นท่านไม่มีอะไรที่ท่านทำไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
แน่นอน รีบๆพูดมาได้แล้ว ให้เงินฉันมาก็ต้องมาก ฉันเป็นพวกตอบแทนคืนให้สมน้ำสมเนื้ออยู่แล้ว
ว้าว จริงเหรอครับ ถ้างั้น คุณเคยได้ยินเรื่องน้ำตาของต้นไม้โลกบ้างไหม
อืม งั้นเหรอ น้ำตา ว่าไงนะ น้ำตาของต้นไม้โลก
น้ำตาของต้นไม้โลก ส่วนผสมของระดับฮีโร่ แม้แต่จะพบเจอมันยังเป็นเรื่องยาก เพราะมีนางฟ้าคอยปกป้อง เนื่องจากคริสตัลของต้นไม้โลกที่งอกออกมาจากเจตจำนงแห่งอำนาจ
เจ้า เจ้าจะเอาไปทำอะไร เขาจะเอาคริสตัลของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำงั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่ไม่สามารถและไม่ควรเกิดขึ้นในทวีปอาเซีย
ท่านทำได้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่การเล่นแร่แปรธาตุระดับสูง แน่นอนว่าแม้แต่การสร้างมันขึ้นมาด้วยการเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงก็ยังเป็นเรื่องยาก
อืม น้ำตาของต้นไม้โลก อืม มันก็ทำไม่ได้ยาก ไม่สิ มันก็ยากนิดหน่อย แต่มีปัญหาอย่างหนึ่ง
แม้แต่โลเนสยังบอกว่ามันยากอย่างนั้นเหรอ ปัญหา แต่มันไม่ใช่เรื่องของฉัน
เอ๊ะ อ่า คือ เขาจะอธิบายอย่างรวดเร็วนะ คือมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้มันอย่างนั้นอย่างนั้น เข้าใจแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราไม่มีวัตถุดิบที่หอคอยเวทมนต์เลยนะ ถึงฉันอยากจะทำน้ำตาของต้นไม้โลกให้เจ้าแค่ไหน แต่ตอนนี้มันก็ยังยากเกินไปอยู่ดี ถึงจะเป็นกฎของฉันที่จะต้องตอบแทนคืนให้สมน้ำสมเนื้อ แต่ทำยังไงได้ล่ะ แน่นอน ถ้าฉันมีวัตถุดิบแล้วก็ ฉันทำได้แน่
อ่ะ นี่ครับ
ได้ได้ยังไงกัน
นี่ ไม่ต้องห่วง เปิดเลย
ฮะ นะ นี่มัน จี้แห่งแสง หินอ่อนแห่งการตื่นขึ้น และยังมีอย่างอื่นอีก จะ เจ้าไปเอาของพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ซื้อมาน่ะ
ฮะ ซื้อพวกนี้ด้วยเงินงั้นเหรอ
ครับ พอดีคิดว่าจำเป็นน่ะ
เด็กคนนี้ เป็นแบบนี้มาตลอดเลยงั้นสินะ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็คงเปล่าประโยชน์
เป็นของขวัญนะครับ ให้แก่ท่านเรโนส มือทองคำ เพราะงั้นตอนนี้ทำได้แล้วใช่ไหมครับ
อ่า คือว่า
น้ำตาต้นไม้โลกน่ะ
เอ๊ะ เจ้าเจ้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะทำเสร็จเลยเหรอ ไม่
ให้ตายเถอะ พูดเกินไปแล้ว ก็แค่ต้องพยายามมากขึ้นหน่อย ว่าไหมล่ะ
ใช่ เจ้านายงั่ง ได้ยินข่าวลือนั่นบ้างไหม
เอ๊ะ ข่าวลืออะไรกัน
นักฆ่าช่างฝีมือคนนั้นไง
อ๋อ ไอ้บ้าที่ซ่อนตัวด้วยการใช้ชุดคลุมพี่น้อง และตระเวนไปทุกหอคอยเวทมนต์น่ะเหรอจ๊ะนายจ๋า
คนที่ต้องทนทุกข์จากน้ำมือของเขาก็อย่าง เซอร์เรโนสกับเซอร์กลิน
<coughs> อะโธ่ให้ตายเถอะ เขายังเด็กอยู่มาก แต่ร่างกายกลับมีปัญหาซะแล้วนะนายจ๋า
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แต่ก็ระวังตัวด้วยล่ะ นายอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปก็ได้
ได้ได้เลย พวกคุณสองคนด้วยนะ ผมไปก่อนละ
พวกเขาพูดถึงเราหรือเปล่า เจ้านายงั่ง
คิดว่างั้นนะ เอาเถอะ ชื่อเสียงฉันก็ฉาวอยู่แล้ว แต่ก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการมาแล้วเหมือนกัน นี่คือผลลัพธ์ของการบีบมาสเตอร์แห่งหอคอยเวทมนต์แบบนับครั้งไม่ถ้วน ไปที่ต่อไปกันเลยดีไหม เปลี่ยนชุดเป็นเซตหมาป่าโทเทมิก ฮ่าฮ่า ออปชั่นนี่สุดยอดไปเลยแฮะ
เซตหมาป่าโทเทมิกประเภทเซต rank ฮีโร่
รวมเงินที่ใช้ไปกับมาสเตอร์แล้ว ฉันใช้เงินไปหลายร้อยล้านในชีวิตจริง เพราะงั้นแน่นอนว่ามันควรต้องดีแบบนี้แหละ ฉันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเท่านี้เพื่อเดินทางผ่านส่วนกลาง ให้ตายเถอะ ดีจริงๆ ที่เอาคำสาปบ้านั่นออกไปก่อน
ที่ที่ติดอยู่กับตัวเจ้านายน่ะเหรอ
ใช่ ที่มาสเตอร์เคยบอกก่อนหน้านี้ การแก้แค้นสำคัญ แต่ฉันมีเป้าหมายที่สำคัญกว่า คำสาปที่ฉันได้หลังย้อนเวลากลับไปสิบปี ซึ่งจะเปิดเผยตัวตนของระบบ โอ วี โอ ถ้าไม่ใช่เพราะคำสาปนี้ ฉันคงไม่รู้สึกกดดันที่จะเพิ่มสเปคของฉันแบบนี้ ระบบนี้เป็นคำถามมาก ฉันกำลังติดตามตัวอเลสเตอร์ที่ดูน่าสงสัยอยู่ และรุ่งอรุณของไม้กางเขนในตอนนี้ แต่ไม่สิ อย่าเพิ่งคิดเยอะเกิน ต้องทำเรื่องที่สามารถทำในตอนนี้ได้ก่อน แล้วผลลัพธ์จะค่อยๆตามมาเอง
ไอ้เจ้านายงั่ง เราจะไปอีกไกลแค่ไหนเนี่ย
เงียบน่ะ ฉันมั่นใจว่ามันอยู่แถวนี้นะ
ที่นี่มันมืดแล้วเนี่ย
จี๊ด จะ เจ้านายงั่ง ถ้าผีโผล่มาล่ะ ผีอะไรฟะ มะ มันเหมือนจะมีผีโผล่มาเลยนี่นา พูดอะไรของแก แกเองก็เป็นผีเหมือนกันนะ ผีลูกเจี๊ยบน่ะ <laughs> ก้อนไม่ใช่ผีนะ เป็นวิญญาณลูกเจี๊ยบ วิญญาณเฉยๆโว้ย จ้าจ้า อะไรก็ช่าง แค่รออีกหน่อย มันอยู่นี่แน่นอน ถ้าฉันไม่มีสัมผัสที่หก หรือประสบการณ์จากช่วงก่อนย้อนเวลากลับมา ก็คงไม่มาที่นี่แน่ เจอแล้ว ที่ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะไม่สามารถติดตั้งประตูวาร์ปที่นี่ได้ และเป็นที่ที่อาจเข้ามาเสี่ยงชีวิตถ้าไม่เก่งพอ ถึงแล้ว สถานที่ที่มอนสเตอร์โบราณอาศัยอยู่ชั่วนิรันดร์ ก้าวข้ามสายพันธุ์และอายุเพียงเพื่อเป้าหมายเดียว มีใครอยู่ไหม
แจ้งเตือนคุณได้พบเส้นทางลับ ตำแหน่งปัจจุบันเตาของอุนดู แจ้งเตือนสร้างข้อมูลตำแหน่งใหม่แล้ว
ที่นี่แปลกมากเลยเจ้านายงั่ง รู้สึกเหมือนกำลังจะกลายเป็นซุปไก่ มานาที่นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว เนาะ แน่นอน ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีมานามหาศาลพอที่จะเรียกว่าเลไล หืม ไม่มีคนเลยเหรอ เงียบชะมัดเลยเจ้านายงั่ง ไม่ ถ้าลองฟังดีๆแล้วล่ะก็ เหมือนจะมีเสียงดังมาจากตรงนั้น
เจ้าบ้านั่นใคร
เซอร์เล็กซา
อะไร มนุษย์เหรอ รู้ชื่อข้าได้ยังไง
อย่างที่คิด การปรากฏตัวอันทรงพลังของเขามันน่าเหลือเชื่อแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ถ้าฉันตอบผิดไปแล้วก็ ได้เป็นเรื่องแน่ ผมจะไม่รู้ได้ยังไงกันครับ ท่านเล็กซา ผู้นำกลุ่มพันธมิตรค้อนแดง เซอร์ล็อกทา ทายาทเพียงผู้เดียวของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และเจ้าของค้อนกษัตริย์อมตะ
ข้าคือออร์คนั่นในช่วงเวลาหนึ่ง ถึงจะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็เถอะ เป็นมนุษย์ที่ฉลาดดีนี่
ขอบคุณครับ ในโลกของออร์ค ไม่ใช่เรื่องเวอร์เกินไปที่จะเรียกเล็กซาว่าเป็นฮีโร่ในตำนาน หลังจากการต่อสู้ของปีศาจสวรรค์ เขาก็กลายเป็นออร์คที่ปราบมังกรดำอาละวาดได้ด้วยตัวคนเดียว และหลังจากที่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ล็อกท่าเสียชีวิตจากมังกรดำ เขาได้รับค้อนกษัตริย์อมตะซึ่งมีพลังของฮีโร่คนก่อนอยู่ในนั้น และรวมสายพันธุ์ของเขาเข้าด้วยกันด้วยพลังและความสามารถ เพื่อสร้างพันธมิตรค้อนแดง การดำรงอยู่ของเขานั้นคล้ายคลึงกับพระเจ้าท่ามกลางเหล่าออร์ค จากนั้นเขาก็ยุบพันธมิตรและเกษียณ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่เตาหลอมของอุนดู แต่ทำไมอยู่คนเดียวล่ะ ที่เตาหลอมของอุนดูแน่นอนว่ามี
งั้น สมมติว่าเจ้ารู้ว่าข้าเป็นใคร แล้วอะไรทำให้มนุษย์แบบเจ้ามาที่นี่
ฉันต้องตอบอย่างระมัดระวัง เพื่อที่เขาจะได้ไม่โกรธ อ่า ใช่สิ ผมมีข้อเสนอมาให้กับเซอร์เล็กซา
นี่เจ้ามนุษย์
ค ครับ
แกอยากตายหรือไง
ค่ะ ครับ ทำไมจู่ๆก็ถามแบบนั้นล่ะครับ
ไม่ใช่แค่ มนุษย์แบบแกกล้าเข้ามาที่นี่ แต่แกยังกล้ามาต่อรองกับข้าอีกงั้นเหรอ ถ้าแกอยากตายนะ ก็พูดข้อเสนอของแกออกมาเลย
ส สวยแล้วไง สีแหง่งแน่ ใครช่างกล้าเอะอะเสียงดังในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ ไอ้ออร์คบ้า หุบปากเดี๋ยวนี้ ส เสียงนี้ ในที่สุด เจ้าของคนอื่นของเตาหลอมอุนดู พวกเขามาแล้ว ไอ้ออร์คเวร กล้าดียังไงมาแข่งอาวุธน่ารังเกียจนั่นไปทั่ว กษัตริย์องค์แรกของดูริน อาณาจักรคนแคระผู้ยิ่งใหญ่ใต้ภูเขามูราดิน ลาดาทอสที่สอง เราปล่อยให้ออร์คชั้นต่ำเข้ามา แล้วดูมันเหิมเกริมเข้าสิ ราชาแห่งนางฟ้า ปกป้องดินแดนแห่งนางฟ้าจากความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ บาลักโอเบรอน ส สวัสดีครับ ท่านมูราดิน ท่านโอเบรอน นี่เป็นโอกาสเดียวของฉันที่จะรอด หืม มนุษย์เหรอ รู้ชื่อพวกข้าได้ยังไง ผมมาที่นี่หลังจากได้ยินที่บอกกันปากต่อปาก ทูบันเคน เวแลนซ์ วอลคานัส เพื่อตัดสินว่าใครคือช่างตีเหล็กที่ดีที่สุดจากทั้งสามเผ่าพันธุ์ พวกเขามีส่วนร่วมในการแข่งขันที่ยาวนานนับพันปี โดยถือว่าใครก็ตามที่ชนะจะได้เป็นช่างตีเหล็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีป โอ้โห วอลคานัส ไม่ได้ยินชื่อนี้มานาน ชื่อข้าโด่งดังในหมู่มนุษย์งั้นเหรอ เขาพูดชื่อข้าก่อนเจ้าซะอีก เจ้าเอวสมองกวง พูดอะไร เจ้าเตี้ยม่อต้อ
พวกไม่รู้จักโต จะมาที่นี่ให้มันวุ่นวายทำไม เรามีหลายอย่างที่ต้องทำอีก
ยังบ้าบอเหมือนเคย พวกเขาไม่เบื่อที่จะอยู่ที่นี่และต่อสู้กันทุกวันใช่ไหม แต่นั่นคือเหตุผลที่เตาหลอมของอุนดูเป็นที่ที่ชาติก่อนทุกคนอยากจะมา เพราะการต่อสู้นี้สามารถนำไปสู่การสร้างไอเทมงานฝีมือแบบสุ่มที่มีความสามารถขั้นสูง เจ้าชั้นต่ำ อยู่ต่อหน้ามนุษย์เช่นนี้ไม่อายหรือไง พูดจบหรือยัง แม้ว่าจะเป็นเพราะพวกเขาทุ่มจนสุดตัวไม่มีทักษะทางสังคมและอารมณ์เลย ข้าทนไม่ไหวแล้ว ย่า นั่นมันคำพูดข้าต่างหาก เอ๊ะ
ใช่แล้ว ถ้าแกอยากตายขนาดนั้น
จะ เจ้านายง่าง หา
ฉันจะฆ่าแกทั้งคู่เอง
ว่าเวรแล้วโว้ย
งั้น จะบอกว่าแกอยากยื่นข้อเสนอให้ฉันกับเจ้าพวกนั้นสินะ
ครับ ใช่แล้ว ตลกชิบ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาแข็งแกร่งกว่าสองคนนั้น ทั้งสามเชื่อมโยงกันด้วยพันธสัญญาเดียว พวกเขาเดิมพันชีวิตของตัวเองเพื่อรับใช้ผู้ชนะการแข่งขันในฐานะพี่ชาย ต้องขอบคุณพันธสัญญาที่เหมือนคำสาปนั่น พวกเขาไม่สามารถตายได้และต้องต่อสู้ต่อไปแบบนี้ ผมรู้ว่าทำไมพวกท่านทั้งสามถึงอยู่ที่นี่ เป็นเพราะพันธสัญญาที่ยาวนานนับพันปี
อืม แกรู้ด้วยเหรอ
เพราะแบบนั้นผมถึงมาที่นี่ ผมรู้วิธีจบเรื่องพวกนี้
หืม อะไรนะ น่ะ นั่นมัน แสงไฟที่เรียกว่าดวงตามังกรเพลิง คนอย่างแกมีของล้ำค่าแบบนี้ได้ยังไงกัน
ผมมีวิธีของผมน่า ฉันไม่ได้ได้ชื่อนักฆ่าหอคอยเวทมนต์มาเล่นๆซะหน่อย
เจ้าเป็นมนุษย์ที่ไม่มีมารยาทซะจริง
คุณไม่รู้จักสำนวนให้ผู้ใหญ่ก่อนหรือไง ถ้าสิ่งนั้นมีอยู่จริง เขาก็ควรยื่นข้อเสนอให้ข้าก่อน และยอมรับความคิดเห็นของข้า แน่นอน ผมมีอะไรจะให้ท่านทั้งสองด้วย ไอ้ก้อน เอาออกมา ได้เลย ไอ้เจ้านาย นี่คือของขวัญ จี๊บ นี่มันน้ำตาของต้นไม้โลก ตาสารของอลิเซีย ฮาโมเอล เจ้าเป็นมนุษย์ ได้รับของล้ำค่าเช่นนี้มาได้อย่างไร เหมือนจะได้ผลแฮะ ติดกับแล้ว แล้วทำไมจึงให้พวกข้าล่ะ เจ้ามนุษย์ นั่นสิ ทำไม ไม่เพียงแต่พวกท่านทั้งสามจะถูกมองว่าเป็นช่างตีเหล็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแต่ละสายพันธุ์ของท่าน แต่ท่านยังทิ้งร่องรอยในตำนานไว้บนทวีปอีกด้วย ถูกต้องหรือเปล่าครับ ก็จริง และท่านได้แข่งขันกันเพื่อค้นหาว่าใครคือช่างตีเหล็กที่เก่งที่สุดมาเป็นเวลานานนับพันปี นั่นก็ใช่ มันไม่แปลกเหรอ แม้ว่าท่านจะต่อสู้มาหลายร้อยปี แต่ยังไม่ได้ข้อสรุป
เอ๊ะ
จากที่ผมรู้ หลังจากที่ท่านทั้งสามสร้างสิ่งของมาทั้งปีแล้ว ท่านให้คะแนนผลงานของกันและกัน และนับผลงานพวกนั้น ละ รู้ได้ยังไง นั่นแหละปัญหา พวกท่านมีมาตรฐานต่างกัน และกำลังแข่งขันกัน ดังนั้นจะประเมินกันอย่างยุติธรรมได้ยังไง
ไอ้แก เพราะแบบนี้คะแนนฉันถึงต่ำตลอดใช่ไหม
นั่นน่ะสิ พูดอะไรของเจ้าน่ะ ไอ้คนแคระ จะเอาอีกรอบหรือไง สู้กันไปเรื่องก็ไม่จบหรอกครับ
งั้นควรทำยังไง
ท่านมีคนที่สามารถตัดสินทุกอย่างอย่างยุติธรรมอยู่ที่นี่แล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้ายุติธรรม คงจะเชื่อผมยาก เชิญรับนี่ไป
เจ้า เจ้าเอาอะไรมามากมาย วัตถุดิบมากมายขนาดนี้
เห็นด้วยไหมครับ ว่าส่วนผสมทั้งหมดเป็นส่วนผสมในระดับเดียวกัน ใช่ ของพวกนี้ระดับเดียวกัน ด้วยเวลาและวัตถุดิบที่เท่าเทียมกัน โปรดแข่งขันกับเงื่อนไขเพิ่มเติมหนึ่งข้อ การมีคนใช้มันจะทำให้มาตรฐานชัดเจนขึ้นนี่ คิดว่าไงล่ะครับ
อืม คนใช้มัน
โปรดสร้างอุปกรณ์ให้ผม ในฐานะผู้ใช้ ผมจะตัดสินอย่างยุติธรรมที่สุด คิดว่าไงล่ะครับ อยากลองทำกันดูหรือเปล่า อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อต หรือบาร์ และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน ห้า วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า ห้าแสน คน มีทีมงาน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ ไลน์ แล้วพิมพ์ แอท อู้ฟู่ เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ ต้อง อู้ฟู่